สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูการแข่งขันครับเป็นไฮไลท์การแข่งขันเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองคู่ผสมระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับก็เรียกว่าตัดกันไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าเวียดนามเข้าเนี่ยเดี๋ยวเขาไปลุ้นเหรียญอีก ก็เป็นคู่ของไทยครับธมนวันแล้วก็พาดาศักดิ์เจอกับเวียดนามต้องบอกว่าคู่นี้นี่เดือดมากๆ เรามาดูครับ เดือดสุดๆ เวียดนามก็ฟอร์มดีครับ นำไป0-2แล้วครับไทยตาม0-2ครับ โต้กันสายตาดีทั้งคู่ครับ ไทยไล่มา2-3ดูลูกนี้ครับ ตบสวนตบกลับโอ้โหไวกันมากครับดูครับ ก็จริง หญิงไทยเราออกเร็วนะครับแต่เขาตบเข้าไป ของเราผู้ชายตามไม่ทันเลย3-5ดูแต้มนี้ครับ เสิร์ฟใหม่ ปิงปองเวียดนามครั้งนี้ถือว่ามาดีครับ เขาพัฒนากีฬาเขาค่อนข้างแบบอย่างตั้งใจ4-7ครับ มาดูแต้มนี้ครับไทยไล่มา5-7เวียดนามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ปิงปองนี้ต้องเข้าออกไวนะครับไม่งั้นเสียพื้นที่เขาจะเล่นงานจุดบอดได้ เสิร์ฟตรงนี้ เราได้แต้มครับโดนเน็ตสะดุด6-7เวียดนามได้แต้มรวดเลยครับ ไทยตาม6-10ดูลูกนี้ครับผม พาดาศักดิ์แล้วก็ธมนวันครับ กัดฟันสู้เต็มที่เหมือนกัน เสิร์ฟ ตบนี้ ตีไม่ลงเราตามก่อนครับ0-1เกม เกมที่2ครับไทยตาม2-3 3-3ครับ เกมนี้ค่อนข้างไล่บี้กันมาครับ6-7ธมนวันเสิร์ฟ เสิร์ฟตรงนี้ไม่ยังเขาให้ตบสวนตรงนี้รับไม่ทันครับ รับหลุดไปเลย7-7ผวานะครับ ดูแต้มนี้ครับไทยยังตามอยู่7-9ครับ โอ้โห เอื้อมท็อปครับไม่ไหว เราได้แต้ม8-10 8-9รีเซิร์ฟงัดมาท็อป สาวเวียดนามตีโดนตะข่ายแล้วก็หลุดออกไปครับ9-9แต่เวียดนามก็ได้แต้มเป็น10-9ครับลูกนี้เป็น game point เสิร์ฟจึ๊บเปลี่ยนเขาให้อย่างนี้ ดูครับโอ้โหตีเข้าทางแบ็คแฮนด์ของฝั่งเราครับ อัดไม่ได้ ได้ไปก่อน2เกมครับเวียดนาม ต่อไปนี้จะเดือดนะครับเพราะว่าไทยจะพลิกกลับมาสู้ได้อย่างสนุก เกมที่3ไทยนำ2-1ธมนวันเสิร์ฟครับ เฉือนมาครับ แบ็คไปท็อปสวน ได้แต้มครับ3-1ดูแต้มนี้ครับ4-2เสิร์ฟ ไหวกันมากครับ เวียดนามเริ่มหงุดหงิด5-2ครับ เรามาดูแต้มนี้กันเลยครับ8-5เวียดนามเสิร์ฟครับ ซึบ เฉือนกลับไป back top โอ้โห ได้แต้มครับไวมากๆ9-5แต้มนี้ครับ10เราได้มา1เกมครับเป็น1-2เกมนี้ก็เดือดครับสูสีเลยสวน สวยครับธมนวันสะใจเลยท็อปลูกนี้เข้าเนื้อ เวียดนามเสิร์ฟครับ แปะไปลูกนี้อ้าวติดตะข่าย เป็นแต้มของฝั่งไทยครับ5-2ลูกมันคลุกคลิก เวียดนามไล่มาครับ เหลือ6-5 backspin เสียไปเองครับไทยได้7-5ลูกนี้ครับปุ๊บ top มา back top โอ้โหเกือบไม่ได้ยังสวนกลับได้ครับโอ้โหตีหลุดโต๊ะไปเลยครับมันจัด ได้แต้มนี้ไปครับ เป็น9-6หลุดไปเองอีกแล้ว10-7ครับ ลูก game point ของเราครับเซิร์ฟ top มาเกือบไม่ได้เงาอยู่เปี้ยงเข้าให้ครับหลอกหน้าไม้ด้วย11-7ครับ2-2เกมยังเดือด ดูเกมสุดท้ายครับ เกมสุดท้ายนี่โอ้โหสุดสูสีเลยครับ พร้อมทั้งคู่ หมดวันเซิร์ฟโต้ไป top back top หลุดครับแหม่เวียดนาม เหมือนจะรีบไปหน่อยหนึ่ง2-1ธมนวันเซิร์ฟครับอึ๊บ ชึบ backspin ยังรับได้สวนเข้าไปโอ้ หญิงเวียดนามทำเสียอีกแล้วครับ3-1สมาธิไม่ค่อยดีผู้ชายบอกใจเย็น เสิร์ฟบ้างครับ เซิร์ฟ ลูกโดนตะข่ายนะครับ เวียดนามงัดเสียเลยขอเวลานอกครับ4-1ไปใหญ่แล้วครับแต้ม เซิร์ฟ ผู้ชายเอาบ้างครับติดเน็ต เหมือนจะสบายสบายนะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างที่เห็น6-1เดี๋ยวดูนะครับเกิดอะไรขึ้น เวียดนามไล่มา7-3ครับไม่สบายอย่างที่คิดเกมนี้ ไทยเซิร์ฟ นักกีฬาเวียดนามทุกประเภทนะครับมี passion มากอ้าวเสิร์ฟเสียแต่ตบเสียเองครับ7-4ลูกนี้มันมากครับ เปียงเปียงโอ้โหสวนรับได้สวนรับได้โอ้โหไว back top back ดูครับโต้กัน หลุดเองครับ เหลือ7-5ครับ ไหลมาจนกดดันครับ2แต้มเท่านั้น เวียดนามเสิร์ฟลูกนี้ top ไป ล่ามยังดันได้ โอ้โหลูกนี้ top สวยมากๆบิดข้อมือสุดฤทธิ์ครับ8-5 ดูช่วงแต้มเว็บ9-6เหมือนจะสบายสบายโอ้ เสียดายเลยครับธมนวันบอก พลาดนิดเดียว9-7ดูแต้มนี้เลยครับ9-8อยู่ รับเสียอีกแล้วบอลมัน ลูกมันมาชิดนะครับไม่รู้จะเล่นท่าไหน9-9เลยครับ พอมาชิดแล้วก็ ขยับหน้าไม้ไม่ถูก เสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ ออกเองครับเพราะว่าเอื้อม เวียดนามได้ match point ครับ เรียกว่าเป็นเกมบีบหัวใจเลยเสิร์ฟลูกนี้ตบ ไม่โดนครับ มันก็มีหลุดกันบ้าง10-10ครับ เสิร์ฟ นี่แน่ ได้อีกแล้ว ไทยกลับมานำครับ11-10ดูสิครับจะ จบได้ไหม สวนไปสวนกลับ ติดเน็ตครับโอ้โห ธมนวันบอกเสียดาย11-11ครับ บูกันต่อครับกลับมาเริ่มกันใหม่ ต้องได้2คะแนนก่อนครับต้องห่างกัน2คะแนนเสิร์ฟ สกิดนิดนึงอ้าวพลาดเองครับ พยายามจะแตะแต่ว่าหลุดไปครับลูกมันมีสปิน11-12ไทยกดดันเลยครับ รวบรวมสมาธิ ถ่ายกันใหญ่ครับเจ้าหน้าที่ <laughs> กัมพูชานะครับเสื้อฟ้าเซิร์ฟเฮ้ย เรียบร้อย แหม12 เท่าครับ เวียดนามไม่ไหวครับขอเวลาพักนิดนึง ขอตั้งสติไทยก็เอาบ้างครับ กองเชียร์นี่ขาเก่งไปหมดแล้วนะครับ เสิร์ฟปับเขาให้ก็ปุ๊บปุ๊บปับโอ้โห นึกว่าดูหนังปิงปอง หลุดไปเองครับ ยืนนิ่งเลย 13-12 ไทยนำได้ game point มาก ได้ game point บ้างครับ ฮึส บล็อกแป๊กบล็อกแป๊กตบลูกนี้ โอ้ มันเข้าตัวนะครับ ขยับหนีไม่ทัน เวียดนามก็คงเสียดาย ไทยก็สะใจไปครับ ชนะไป 3-2 สมศักดิ์ศรีครับ เพราะว่าเกมสุดท้ายนี่ดิวส์ด้วย ยอดเยี่ยมครับ คนดูเหนื่อยแทนครับ ขาจะเกร็ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ